สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาว YouTube สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่โดนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ 2023 ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับพี่โดนะคะ ปีใหม่แล้ว พี่โดมีของดีๆจะมารีวิวอีกแล้วค่ะ บังเอิญว่าจริงๆพี่โดจะปล่อยคลิปที่พี่โดไปญี่ปุ่นมานะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ ช่วงคริสต์มาสก็ว่าจะปล่อยคลิปของ เที่ยวญี่ปุ่นก่อนนะคะ แต่บังเอิญว่าพี่โดได้สิ่งนี้มาแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ จะได้ไม่ตกเทรนด์นะคะ แล้วก็จะแบบเป็นสาวที่แบบยังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งน้องมีความนิยมมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพี่โดรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะปล่อยผ่านก็คงไม่ได้มั้งคะ เดี๋ยวเราจะตกเทรนด์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป เราไม่ใช่ เราน่าจะเป็นสาวๆที่ยังคงทันสมัยแล้วก็ ยังอินอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร กระแสนะคะ ไม่ได้แบบเอาไปนะคะ เอาละค่ะ พี่โดจะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ พี่โดก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะมารีวิวน้องใบนี้เลย ใบนี้ก็เพื่อนๆคงจะเดาออกแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เพื่อนๆก็คงจะเดาออกแล้วนะคะ ว่ามันน่าจะเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ เพราะเราเรียกว่าใบนี้นะคะ จะพูดทำไมเนี่ย พี่โดก็พร้อมที่จะรีวิวน้องใบนี้เลยค่ะนาทาดานน้องคือกระเป๋า Carlyn นะคะ ที่กำลังฮิตอยู่ในกระแสตอนนี้สาวๆเกาหลีหรือว่าสาวๆที่กลับมาจากเกาหลีจะต้องมีคนละ1ใบเลยค่ะ นี่เลยพี่โดได้รุ่น จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่โดจะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นไซส์ M นะคะ รู้สึกว่าไซส์ M หรือว่าไซส์ small นี่แหละค่ะ คือมันไม่สามารถ cross body ได้ค่ะ เป็นแค่shoulder bag ได้อย่างเดียวนะคะ รุ่นนี้น่ารักมากเลยทุกคนดูดิ มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่ไง นี่เลย เราจะต้องไม่เอานะคะ พี่โดจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลย กระเป๋าน้อง Carlyn นี่นะคะ ก็จะเป็นมีหลายรุ่นนะคะ มี cozy bag มีเป็นแบบไซส์ใหญ่ มีเป็น ถ้าเพื่อนๆไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ เขาจะมีกระเป๋าแบบหลายรูปแบบแล้วก็น่าใช้มากเลยนะคะ แต่รุ่นนี้กำลังฮิต พี่โดก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะคะ น้องจะเป็นผ้าเหมือน คล้ายๆผ้าร่มนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงผ้าร่ม มันจะแบบเป็นเนื้อแบบ นิ่มๆบางๆนะคะ ข้างในเหมือนจะบุเป็นฟองน้ำหรือไม่ก็ใยสังเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้น้องเป็นแบบ เขาเรียกบัฟฟี่อย่างนี้นะคะ ตัวน้องอะเบามากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็การตัดเย็บของเขาก็ดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นการตัดเย็บแบบจับจีบบ้าง เย็บบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีตะเข็บของเขาก็คือเย็บอย่างสวยงามนะคะ ไม่ได้แบบลวกๆนะคะ ราคาน้องก็ไม่ได้แรงนะคะ อยู่ที่ใบนี้อยู่ที่ 80,000 วอนนะคะ ก็ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ยังจะมีรุ่นที่เขาฮิต พี่โดกำลังสั่งออนไลน์อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าน้องใบนั้นมา เดี๋ยวพี่โดจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือรีวิวเจ้าใบนี้ก่อนนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับถุงผ้าอย่างนี้นะคะ ถุงผ้าของเขาก็ไม่ได้ไก่กานะคะ เป็นเหมือนผ้าใยสำลีนะคะ ก็จุน้องได้นะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างคือดูดีหมดค่ะ ไม่ใช่แบบว่ากะโหลกกะลานะคะ เกินคุ้มกับราคา แล้วก็น้องจะมีเป็นนี่แหละค่ะ ราคาที่เขาได้มานะคะ คือ 80,000 วอนนะคะ น้องมาพี่โดก็แกะออกมาแล้วนะคะ ส่วนทีนี้เรามาดูในกระเป๋ากันเลย ซิปของเขาจะเป็นหัวที่เขียนว่าคารินสีทองอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูดแบบง่ายมากเลยค่ะ ลื่นมาก ไม่ได้แบบนะคะ ไม่ได้แบบติดขัดอะไรนะคะ แล้วก็ภายนอกก็จะมีซิปตรงนี้อีกหนึ่งที่นะคะ ซึ่งซิปตรงนี้ที่เราเห็นในเว็บไซต์ค่ะ เขาจะมีตัวพวงกุญแจหรือไม่ก็ที่ห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักด้วยค่ะ พี่โดกำลังสั่งเหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้คือได้มาก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้พี่โดใช้งานประมาณ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ ดีมาก ตรงนี้จะมีช่องอีกหนึ่งช่อง กลับมาที่กระเป๋าของเรา ตรงนี้ช่องอีกหนึ่งช่องก็ลึกพอสมควรนะคะ ยังมีลิปสติกพี่โดอยู่เลย เนี่ยค่ะ สุดข้อมือพี่โดนะคะ ซึ่งมันจะแยกกันนะคะ มันไม่ได้ทะลุถึงกันนะคะ แล้วก็ข้างในกระเป๋าก็จะมีตัวนี้ค่ะ ป้ายแท็กของเขานะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีซิปเล็กๆอีกหนึ่งซิปนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแท็กของเขาอีกหนึ่งที่นะคะ นี่นะคะ โอเค น้องน่ารักมากๆ พี่โดได้เป็นสีเบจมานะคะ พี่โด pre-order มานะคะ ใบนี้ไม่ได้ไปเกาหลีเอง แล้วก็จะ pre-order อีกใบหนึ่งก็รู้สึกว่าต้องรอหลายวันก็เลยสั่งในเว็บไซต์เขานะคะ รู้สึกว่ากำลังเดินทางมาที่ไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่โดจะจุของให้ทุกคนดูนะคะ ว่าน้องจุอะไรได้บ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นถุงเงินอะไรต่างๆของพี่โดนะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็เป็นถุงผ้านะคะ เผื่อเราไปไหนต่อไหนนะคะ แล้วก็ ส่วนเจลแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนเจลแอลกอฮอล์นะคะ พี่โดจะใส่ไว้ในช่องเล็กๆตรงข้างหน้านี้นะคะ มันจะได้หยิบง่ายนะคะ แล้วก็ ลิปสติก 2 แท่งนะคะ เป็นของชาลอตนะคะ แล้วก็เป็นลิปสติกของ YSL อีก 1 แท่งรุ่นนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โดจะมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ สี 80 ค่ะ ออกส้มๆ น่ารักมากเลยค่ะ จะใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราหยิบบ่อยนะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ เราจะใส่ในช่องที่มันแยกต่างหากที่มันเป็นช่องซิปเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ AirPods นะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่โดกำลังอินกับคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะทุกคนทาดาน นี่เลยค่ะ กินวันละ2กัมมี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามไปเลยนะคะ นี่นะคะก็ใส่ไปในกระเป๋านี่เลยค่ะ น้องก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ปกติพี่โดก็จะไม่ได้พกเจ้ากระเป๋าอันนี้นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไว้ที่บ้านนะคะ ไว้ในรถไว้ในกระเป๋าใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้องก็จะแบบ มะลุนตุ้นมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ สีน้องละมุนละมุน สีเบจ สีในกล้องกับสีตอนนี้คือสีเดียวกันเลยค่ะ นี่เลย น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ น้องน่ารักมากๆเลย นี่ไง น้องจะ cross body ไม่ได้นะคะ รุ่นนี้พี่โดก็ ตั้งใจจะซื้อเป็น shoulder bag นะคะ เพราะว่า มันแบบ น่ารักดีนะคะ แล้วก็แบบเบา ไม่เจ็บไหล่เราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ น้องน่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็คุ้มกับเงินที่เราเสียไปด้วยนะคะ แล้วก็เบา ถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องบ่าไหล่อะไรอย่างนี้ไม่อยากสะพายของหนักหรือว่าถือของหนักนะคะ กระเป๋าใบนี้น่ารักแล้วก็สามารถได้กับใส่ได้กับทุกลุคเลยนะคะ ไม่ว่าก็เป็นกระโปรงกางเกงผ้าหรือไม่ก็กางเกงยีนนะคะ ก็คือแบบได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เพียงแต่ว่าเราเลือกสีที่เราชอบ พี่โดก็เลือกสีกลางๆว่าจะได้แมทกับหลายๆลุคนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่แบบแนวแบบสนุกสนานมีหลายสีเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นสีให้ดูนะคะ มีสี เขียว สีน้ำเงิน สีชมพู สีชมพูพิงค์ แล้วก็แบบสีออกขาวแบบ off-white ละมุนละมุนนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ หูกระเป๋าน้องคือแบบ ยังอยู่ทรงอยู่เลย นะคะ แต่ภายภาคหน้าพี่โดคิดว่าถ้าเราถือบ่อยๆ ถือแบบเป็นประจำทุกวัน พี่โดคิดว่าไอ้ตรงนี้นะคะที่มันบุเป็น ใยสังเคราะห์ในมันคงจะฟีบ แล้วก็มันก็จะคงเป็นแบบสายแบบแบนไปเลย อันนี้ก็คือซื้อใหม่นะคะ แล้วก็มันจะดูไม่สวยนะคะ เพราะว่าราคาน้องไม่ได้แพงมากไม่ได้แรงมากเลย range อยู่ในที่ประมาณ 2,000 3,000 กว่า หรือไม่ก็บางรุ่นก็ 4,000 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเรา add accessory เช่นที่ ห้อยกระเป๋าหรือว่าอะไรต่างๆ ก็คงจะเพิ่มอีกนิดหน่อยเองค่ะ ไม่เยอะนะคะ เป็นกระเป๋าที่น่ารักมากเลยในช่วงนี้กำลัง in trend เลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่โดไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคน สนใจหรือว่าอยากหิ้วกระเป๋าไม่ตกเทรนด์อย่างพี่โดนะคะ ต้องไปสอยน้อง Carlyn มาเลยค่ะ เราเป็นสาว 2023 นะคะ ต้องไม่เอานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดู ใบต่อไปของพี่โด รบกวนติดตาม กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้พี่โดเยอะๆนะคะ ตอนนี้ยอดพี่โด มีผู้ติดตามเยอะขึ้นแล้วค่ะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน และยังไงเดี๋ยวพี่โดจะนำสิ่งดีๆมาฝากอีกนะคะสำหรับสาวกของพี่โดนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ พร้อมกับ สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะ เจอกันนะ บ๊ายบาย